บรรดาลูกหลานที่รัก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านทั้งหลาย ในเรื่องของมโหสถบัณฑิต ในวันก่อนมาพบมาจบลง ตอนประวัติความเป็นมาของสุนัขกับแพะที่เป็นสหายกัน ความจริงคติข้อนี้เป็นคติธรรมที่ดี รู้สึกว่าเป็นตัวอย่าง ที่บรรดาลูกหลานทุกคนน่าจะคิด แล้วก็ควรเอาไปปฏิบัติ ความจริงสุนัขกับแพะมีสภาวะเดิม ไม่ค่อยจะลงบทกัน เพราะว่าไม่ค่อยจะชอบกัน แต่ถ้าว่าอาศัยอารมณ์แห่งความดี รู้สึกว่าต่างคนต่างมีทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เพราะอาศัยความหิวเป็นสำคัญ ความหิวในบรรดาลูกหลานที่รัก เป็นเรื่องใหญ่ บางคนหิวเข้ามาจริงๆที่ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ที่เขาเรียกกันว่าโมโหหิว ที่ว่าต่างคนต่างหิวต่างคนต่างมีความทุกข์ เมื่อรู้จักสุขรู้จักทุกข์เห็นใจซึ่งกันและกัน ทั้งสองฝ่าย จึงปรึกษาหารือกันในฐานะความเป็นมิตร ความจริงบุคคลก็ดีสัตว์ก็ดีที่จะเป็นมิตรกันได้อาศัยเหตุสี่ประการ หนึ่ง แบ่งของกินของใช้ให้ซึ่งกันและกัน ในเมื่อเพื่อนขาดแคลนหรือว่าคนอื่นขาดแคลน ข้อนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรัก ที่สองพูดดีใช้วาจาไพเราะวาจาอ่อนหวาน วาจาที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเหตุให้เกิดความรัก สามทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น หมายความว่าถ้าเขาขัดข้องในกรณีใดๆถ้ากำลังร่างกายกำลังความคิดกำลังใจของเรายังไม่สายังไม่หมดความสามารถ มีความสามารถจะทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เราก็ช่วยเขาทำ แล้วก็สี่การไม่ถือตัวไม่ถือตน ทำตนเสมอกันคือรักกันรักเขามันรักเรา นี่ต่างคนต่างทำกันอย่างนี้ก็เป็นมิตรที่ดีกันได้ สำหรับแพะกับสุนัขก็เช่นเดียวกัน น่าจะเป็นตัวอย่างสำหรับลูกหลานทั้งหลาย แต่ว่าตัวอย่างขโมยอย่าเอามานะ อย่าถือตัวอย่างขโมยเป็นตัวอย่างปฏิบัติ เอาแต่เป็นตัวเป็นตัวอย่างที่เขามีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีเผ่าพันธุ์ต่างกัน แต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกัน มีความหิวเหมือนกัน เขามีทุกข์เช่นเดียวกัน ต้องการความสุขเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างมีทุกข์ก็ไม่มีใครซ้ำเติมกัน ใช้วาจาที่ไพเราะปรึกษาหารือกัน แล้วก็วางแผนไปนำอาหารมาสู่กัน ต่างคนต่างทำประโยชน์ให้แก่ซึ่งกันและกันและต่างคนต่างไม่ถือตัว จริยาอย่างนี้ขอลูกหลานทั้งหลายนำไปปฏิบัติ เพราะว่าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ ขึ้นชื่อว่าเสน่ห์ที่ทำให้คนรัก จะต้องไปหาครูบาอาจารย์เสกของให้เขารัก ทำเดกุฎพิสมรเสกเสกแป้งผัดหน้าอันนี้ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราวาจาไม่ดี ไม่รู้จักเอาใจซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งปันของที่มีอยู่เมื่อเพื่อนมีความขาดแคลน แล้วก็ไม่พยายามช่วยเหลือเพื่อน เย่อหยิ่งจองหองถือว่าตัวตนตัวเหนือกว่า ถ้าการอย่างนี้จะไปหาเสน่ห์ที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ คำว่าเสน่ห์แปลว่าเป็นเหตุให้รัก นี่เหตุที่เราจะให้คนอื่นรักผู้ใหญ่รักเราหรือว่าเด็กเสมอกันรักเรา เพื่อนรักเราก็ต้องอาศัยเหตุประการตามที่กล่าวมาแล้ว ให้ดูตัวอย่างแพะกับสุนัขเป็นสำคัญ แต่ถ้าคนเราก็ต้องถือว่าหนึ่ง สงเคราะห์เพื่อนโดยวัตถุ ถ้าเขาขาดแคลน จะเป็นของใช้ผ้านุ่งผ้าห่มเงินทองก็ตามที่เราจะพึงมี รายการที่สองใช้วาจาไพเราะ รายการที่สามช่วยกิจการงานของเพื่อน ในเมื่อเพื่อนไม่สามารถจะทำได้โดยตนเอง สี่ไม่ถือตัวเกินไป ทั้งสี่ประการนี้ถ้าลูกหลานทุกคนปฏิบัติได้ จะเป็นที่รักของท่านที่เป็นผู้ใหญ่กว่า และก็เป็นที่รักของบุคคลที่เสมอกัน และก็จะเป็นที่รักของคนที่เด็กกว่าเรา ถ้าจะไปทางไหนก็จะพบกับความสุข มีคนยิ้มแย้มแจ่มใสอยากจะให้พักอยากจะให้อาศัย อยากจะเกื้อกูลให้มีความสุข ถ้าลูกหลานไม่แน่ใจแล้วก็ลองปฏิบัติดูหลวงปู่ขอยืนยัน ตอนนี้ไปก็จะขอกล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ เมื่อพระบาทเท้าเธอ เห็นแพะกับสุนัขมีความสามัคคีกันเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งไม่ปรากฏว่ามีในกาลก่อน พอรุ่งพอรุ่งขึ้น หรือว่าพอวันรุ่งขึ้นบรรดาเหล่าบัณฑิตทั้งหลาย มีท่านเสนก กุกุกับแล้วท่านเสนกเป็นต้น สี่ท่านด้วยกันนะ เสนกกุกุสะเทวินทะอะไรเนี่ยกามินสี่คน แล้วก็มีท่านมโหสถด้วยเข้ามาเฝ้า พร้อมด้วยอมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายล้อมเฝ้าเป็นปกติเป็นที่ประชุมขุนนาง ความจริงในสมัยก่อน ถึงแม้ว่าเขาจะปกครอง ด้วยอำนาจพระมหากษัตริย์ ที่เรียกว่าสมบูรณาญาณสิทธิ์ มีพระกษัตริย์พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แต่ว่าการจะทำอะไรก็ดีพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้ทำพระองค์เดียว ก็มีการปรึกษาหารือกัน ในคนที่จะปรึกษาหารือกับพระมหากษัตริย์ ก็ทรงคัดแล้วดูความสามารถ ว่าคนนี้เคยผ่านงานผ่านการมาเป็นประการใด มีสติปัญญาเพียงใดในด้านความสามารถ จึงจะนำเข้าสู่ท้องพระโรงในที่ประชุม ไม่ใช่ให้ตาสีตาสาเลือกเข้าไป เพียงแต่เขาโกหกว่าจะเข้าไปทำอย่างนั้นจะเข้าไปทำอย่างนี้ ดีไม่ดีเขาเลี้ยงเหล้าสุรายาเมา แจกสตางค์เล็กๆน้อยๆให้เขาไปนั่งเป็นเจ้าเป็นนายเราทีหลัง อย่างนี้หลวงปู่คิดว่า ไม่มีความหมาย เสียเงินภาษีอากรเปล่าๆเพราะการเลือกเข้าไปเราไม่ได้ได้คนดี ถ้าเขาเลี้ยงเรามากเท่าไหร่เขาจ่ายมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าเขาต้องการกำไรเท่านั้น กำไรที่เขาได้ก็เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของพวกเรา พวกเรากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละถัง กว่าจะได้ปลาทูแต่ละตัวมากินก็ทำกันแสนยาก แต่คนพวกนี้อาศัยพูดมากบางทีก็ไม่พูด แค่นั่งยกมือเขาก็ได้เงินเดือน และนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษมาเล่นภาษีอากรพิเศษพวกเราเขาอีก นี่หลวงปู่หมายถึงคนชั่วที่เราเลือกเข้าไป แต่ถ้าว่าเราได้คนดีเข้าไปก็มันก็มีประโยชน์ ฉะนั้นการเลือกคนก็จงเลือกคนดี หนึ่งคนนั้นไม่ใช้จ่ายมาก ประการที่สองดูประวัติเดิมของเขา ว่าเขาเป็นคนเสียสละ หรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว และก็ประการที่สาม เมื่อยามที่เขาไม่ต้องการให้เราเลือก เราก็ดูที่ว่าเขาเคยเกื้อกูลใครหรือเปล่า แต่นี่หลวงปู่ไม่ได้หมายความว่าการเลือกผู้แทนราษฎรไม่ดี การเลือกเข้าไปดีขอให้เขาเป็นผู้แทนของเรา แต่ว่าจงอย่าเลือกผีเข้าไปเป็นผู้แทน เข้าไปกอบโกยเงินทองมัวเมาในลาภสักการะ พอเข้าไปก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐมนตรี อยากจะเป็นเลขานุการอย่างนี้เขาไม่เรียกกันว่าคนดี เขาไม่ได้ทำเพื่อเราเขาทำเพื่อเขาเขาเอาเปรียบเรา ขอพูดเรื่องนี้ต่อไป ว่าเมื่อตอนเช้าบรรดาหมายข้าราชบริพาร และบัณฑิตทั้งห้ามีท่านเสนกและมโหสถเป็นต้น เข้าไปเฝ้าที่ท้องพระโรงแล้ว ต่างคนต่างก็นั่งตามที่สมควรของตนตามลำดับ ขึ้นเธอท่านเสนก เป็นเป็นอาจารย์ใหญ่ นั่งอยู่ใกล้ที่ประทับ ถัดลงมาก็ท่าน ปุกุสะ ต่อมาก็กากากามินทะ ต่อมาก็เทวินทะ อันดับท้ายที่สุดก็คือมโหสถเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่หลังแล้วก็เป็นเด็กน้อย นอกจากนั้นก็มีอมาตย์ข้าราชบริพารเฝ้าตามตำแหน่ง เมื่อคนทุกคนเข้าไปเฝ้าพร้อมแล้ว พระองค์จึงได้สัตตรัสว่าวันนี้เรามีปัญหาให้พวกท่านคิดแก้ แต่หากว่าผู้ใดแก้ไม่ได้ เราจะขับออกจากแว่นแคว้นของเรา เพราะเราต้องการแต่คนที่ฉลาดไม่ใช้ ฉันไม่ต้องการคนโง่ไว้ใช้ ทุกคนจงเข้าใจคำพูดของฉัน อันนี้เป็นพระบรมราชโองการ ที่พระเจ้าวิเทหราชทรงตรัส พวกนั้นใจตึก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 ว่าวันนี้จะเล่นอะไรกับเรา แต่ถ้าว่ามโหสถบัณฑิตอายุเพียงเจ็ดปี ท่านนั่งเฉยมีความสบายจิตใจไม่เต้นไม่ผิดปกติ เมื่อพระองค์ตรัสแล้วตรัสแล้วบรรดาพวกบัณฑิตทั้งหลายจึงกราบทูลว่า คณะข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอจึงตรัสว่าถ้ากันนั้นจงฟังและตั้งใจฟัง เราจะถามแล้วนะ ปัญหาที่ฉันจะถามฉันจะถามอย่างนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะ ต้องคอยฟัง ท่านกล่าวว่าสัตว์เดรัจฉานในโลกนี้ มันมักจะไม่ค่อยเป็นมิตรกัน ต่างเป็นศัตรูกันไม่เคยเดินทางร่วมกัน แม้แต่เพียงเจ็ดก้าวหมายความสัตว์พวกนี้ไม่เคยตามกัน มันไม่เคยร่วมเดินทางกันไม่เคยเป็นมิตรกันมาก่อน ถ้ามัน สมมติว่าถ้ามันเห็นกันเข้าก็ต้องพยายามวิวาทซึ่งกันและกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันเกิดมีอาการประหลาดเกิดขึ้น คือว่าวิสัตว์ที่เป็นศัตรูกัน กลับมาเป็นเพื่อนกันมี กลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความสนิทสนมชอบพอกัน ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเหตุ อันนี้เป็นปัญหาที่ฉันถาม และขอบัณฑิตทุกคนจงพากันคิดหาคำตอบ ท่านมโหสถบัณฑิตพิจารณาปัญหา ยังมองไม่เห็นเนื้อความตามที่ดำริของพระราชา จึงได้คิดว่าพระราชาของเราคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรเป็นแน่ คงจะไม่คิดตั้งมหาขึ้นมาเองนี่หมายความว่า ท่านบัณฑิตท่านคิดว่าปัญหานี้พระเจ้าวิเทหราชคงไม่ตั้งขึ้นมาเอง จะต้องไปพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เห็นสัตว์ประเภทใดประเภทหนึ่งเข้าแล้วไม่ใช่เป็นความคิดเป็นการเห็น เมื่อท่านมโหสถบัณฑิตก็คิดว่าเราควรจะทูลขอโอกาสใคร่ครวญดูสักหนึ่งวัน แต่เราว่าเราต้องดูอาจารย์เสนกก่อนว่าจะคิดยังไง ถ้าหากว่าอย่าทูลไปก่อนก็จะหาว่าแหมเจ้านี่ห่วยเต็มที เมื่อต่างคนต่างคนมีปีมีปัญญาต่างคนต่างบัณฑิตที่ว่าเป็นนักปราชญ์ ก็ต้องดูลีลาซึ่งกันและกันไม่เช่นนั้นจะเสียท่ากัน แล้วอาจารย์เสนก เมื่อฟังแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนกัน มืดมัวเหมือนกับท้องคนมืดมิด อยู่ในห้องที่สนิทหาความสว่างไม่ได้ คิดไม่ออกเอาจริงๆจึงอยากจะรู้ความว่ามโหสถจะคิดยังไงเอาสิ ตอนนี้ต่างคนต่างมองตาเสียกันหน้าลอกแลกลอกแลกคิดไม่ออก จึงได้เหลียวมองไปทางมโหสถก็พอดีถ้ามโหสถมองมา ท่านเสนกก็รู้ว่ามโหสถก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็รู้ความประสงค์ของมโหสถที่อยากจะขอเลื่อน กำหนดแก้ปัญหาไว้สักหนึ่งวันนี่ความจริงเขาก็มีความฉลาดมาก เพียงแค่มองตากันเท่านี้ก็รู้ไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อน เรื่องการใช้การสังเกตการใช้ปัญญาลูกหลานที่รักมันมีความสำคัญมาก ฉะนั้นลูกหลานที่รักมาฟังเรื่องมโหสถ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ ใช้ปัญญาบารมีฟังแล้วก็ช่วยกันคิดถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่ตรงกันกับที่เราประสบ แต่ว่าเอาเหตุเอาผลเหล่านี้ไปใช้มันก็เป็นประโยชน์ อย่างเหตุนั้นท่านเสนกจึงหัวเราะขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ ที่ตนเป็นคนสนิทกับพระราชามานาน แล้วกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ พระองค์จะทรงขับไล่ข้าพระบาททั้งหลายออกจากแว่นแคว้นจริงๆหรือพระเจ้าค่ะ นี่ก็ถือว่าเขาสนิทสนมมานาน พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงตรัสว่านี่ฉันพูดจริงๆนะ เราเป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น อย่าทำเป็นแบบคนเสเพลพูดไม่มีสาระประโยชน์ พูดแล้วก็ลืมคนอย่างเราไม่เป็นเช่นนั้น มาว่าวัวก็ต้องวัวควายก็ต้องควาย ว่าจะขับจะไล่มันต้องขับก็ไล่กันจริงๆคนโง่ฉันไม่ต้องการไว้ในสำนักของฉัน อีตาเฒ่าสารพัดพิษ ซึ่งมีฤทธิ์มาก คือเสนก จึงได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ ข้าแต่พระจอม ข้าแต่พระจอมประชากร ปัญหานี้มีเงื่อนงำสลับซับซ้อนมาก ข้าพระพุทธเจ้าเห็นจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แล้วก็ เป็นเพื่อเป็นการไตร่ตรองในที่สงัดเงียบแต่ผู้เดียว หากว่าจะคิดในเวลานี้ก็คงคิดไม่ถนัด เพราะมีคนมากทำให้อารมณ์ฟุ้งซ่าน เพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ลึกลับซับซ้อนมากเป็นปัญหาที่ต้องใช้ปัญญาอย่างละเอียด ฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าหวังในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมขอเลื่อนการแก้ปัญหานี้ในวันต่อไปได้ไปไปเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เป็นอันว่าพระราชาได้สดับถ้อยคำของเสนกก็ดีพระทัย จึงตรัสว่าเอาเถอะ เราจะยอมเลื่อนให้ เจ้าจะมีเวลาคิดจะได้มีเวลาคิด แต่ถ้าว่าคิดไม่ได้เราจะขับให้พ้นจากแว่นแคว้นโดยไม่มีเงื่อนไข พอตรัสเสร็จก็เสด็จออกจากท้องพระโรง คือเข้าข้างในเนี่ย ออกจากจากท้องพระโรงเข้าในห้องไม่ใช่ออกจากท้องพระโรงไปเที่ยวสนามหลวง บรรดาบัณฑิตทั้งสี่คนออกจากท้องพระโรงไปด้วยกัน ต่างคนต่างก็ปรึกษากันว่านี่พวกเรา น่ากลัวจะแย่แล้วนะครั้งนี้นะ จะทำยังไงดี ปัญหานี้ฉันไม่เข้าใจเลย มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสัตว์ที่มันเป็นไม่เป็นมิตรเคยเป็นศัตรูกัน แล้วมันจะกลับมาเป็นมิตรกันนี่ฉันไม่เคยเห็น ท่านเสนกผู้มีอาวุโสกล่าวกับมิตรทั้งหลายเหล่านั้น แล้วจึงพูดตัดบทว่านี่นี่พวกเรา ไปนั่งคิดที่บ้านของเราดีกว่าต่างคนต่างไปนั่งคิด และต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านของตน ส่วนมโหสถเดินเดินออกมาทีหลังไม่พูดจากับใครชักตื้อเหมือนกันตรงนี้ รีบเข้าไปเฝ้าพระนางอุทุมพร ราชเทวีทันที พอไปถึงจึงกราบทูลถามว่าข้าแต่พระเทวีเจ้า ข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าพระบาทอยากจะทราบว่าวันนี้หรือเมื่อวานนี้ พระราชาประทับอยู่ที่ไหนนานๆพระนางอุทุมพรรับสั่งว่าเมื่อวานนี้ คือเมื่อวานนี้พระทูลกระหม่อม เสด็จดำเนินไปมาระหว่างพื้นยาวของปราสาท ที่เป็นยาวพื้นยาวๆทอดเหมือนสะพาน แล้วก็ทอดพระเนตรออกไปข้างนอกเป็นเวลานาน มโหสถบัณฑิตดำริว่าพระราชาคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรอะไรตรงนั้นเป็นแน่ จึงได้ทูลลางลาพระนางอุทุมพรเทวี ไปณที่ตรงนั้น แลดูไปข้างนอกก็ได้เห็นอาการของแพะกับสุนัข ซึ่งแสดงความสนิทสนมชิดชอบซึ่งกันและกัน ก็เข้าใจแจ่มแจ้งโดยปัญญาว่า พระราชาคงจะทอดพระเนตรเห็นสัตว์ทั้งสองนี้เป็นแน่ จึงได้ทรงผูกปัญหาขึ้น เมื่อพระมโหสถได้เข้าความดังนั้นก็จึงได้เดินทางกลับบ้าน ฝ่ายบัณฑิตทั้งสี่คือท่านเสนก บุบุษะ กามินทะและเทวิน กลับบ้านเดินไปเดินมาคิดแล้วคิดอีกนั่งคิดนอนคิดเดินคิดตะแคงคิด หกเมงคิด คิดเท่าไรก็กบปัญหานี้ไม่แตก ท่านทั้งสี่จึงมาพากันมาปรับทุกข์ ซึ่งกันและกัน ต่างคนก็ต่างเกรงว่าจะถูกขับ ท่านี้เพราะอะไรเพราะจนปัญญา จึงภาษาว่าคนไปมโหไปหามโหสถ เพื่อจะได้เข้าความของปัญหาบ้าง เมื่อเห็นชอบพร้อมกันแล้วก็พากันไปบ้านมโหสถบัณฑิตนี่ ให้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษตัวอิจอิจฉาริษยา เห็นว่าชาวบ้านทำอะไรไม่ดีไปสมด ตัวเองเท่านั้นที่ทำแล้วจึงดีบ้านเมืองจะจิบหายมันไล คนจะยากจนเข็ญใจเจ้าเฒ่าสารพัดพิษไม่เคยคิด คิดแต่อย่างเดียวถึงความเป็นใหญ่เท่านั้น ในเวลานี้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษหมดปัญญา ต้องไปหาเด็กคือมโหสถที่มี อายุเพียงเจ็ดปี ท่านมโหสถบัณฑิตไม่ได้ทราบว่าอาจารย์ทั้งสี่มาหา จึงออกไปต้อนรับที่ประตูบ้าน แล้วก็เชิญเข้ามาข้างใน เมื่อทุกคนนั่งในที่สมควรกับตนเรียบร้อยแล้ว ท่านบัณฑิตทั้งสี่จึงได้เริ่มถามมโหสถว่า ท่านบัณฑิตคิดปัญหาได้แล้วหรือยัง ท่านมโหสถก็ตอบว่าขอรับ ผมคิดได้แล้ว ท่านบัณฑิตทั้งสี่ว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงบอกข้าพเจ้าบ้างสิ มโหสถดำริว่าถ้าเราไม่บอก บัณฑิตทั้งสี่ก็จะถูกพระราชากริ้ว จะต้องถูกขับออกจากแว่นแคว้น ทั้งนี้เพื่อเห็นแก่มนุษยธรรม มนุษยธรรมคือทำให้ความเป็นมนุษย์มนุษย์นี่เขาแปลว่าใจสูงคือเป็นคนดี จึงคิดว่าควรจะบอกบัณฑิตทั้งสี่ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของพระราชาในสมบัติในพระราชสำนัก ต้องได้รับถ้าหากว่าเราไม่บอกจะต้องได้รับความเดือดร้อนถึงเพียงนั้นไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ไว้ถูกขับถูกไล่ไม่ได้นี่ ลูกหลานทั้งหลาย ฟังแล้วก็ดูน้ำใจของมโหสถบัณฑิตมีความดีอย่างนี้คนที่มีเมตตา พวกคนนั้นไม่มีทางตกตกต่ำเพื่อฟังเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตต่อไปกว่าจะจบลูกหลานจะทราบ เมื่อดำริแล้วมโหสถจึงพูดว่าเอาละครับท่านอาจารย์ผมจะบอกให้ แล้วก็ให้บัณฑิตทั้งสี่นั่งบนอาสนะที่ต่ำกว่าตน นี่ตามธรรมดาคนที่จะสอนใครเนี่ยเขาต้องนั่งสูง และคนที่รับคำสอนต้องนั่งต่ำโลกหลังใจให้ดีนะ เมื่อคนที่เขาเป็นครูจะอยู่ในฐานะขอทานก็ช่างเราต้องให้เขานั่งสูงในฐานะเขาเป็นครู เราจะเรียนวิชาความรู้จากเขาต้องนั่งต่ำแสดงความเคารพมันถึงจะถูก เป็นนั้นว่าเพราะว่ามโหสถมีอายุอ่อนกว่าบัณฑิตทั้งสี่ แต่ว่าสูงกว่าในทางปัญญาจึงนั่งสูง ผู้มีปัญญาแม้มีอายุน้อย ก็ควรที่ผู้ใหญ่จะต้องแสดงความเคารพเห็นไหมถ้าว่าอย่างนั้นนะ เพื่อรับความรู้จากผู้น้อย และบรรดาลูกหลานที่รัก เป็นอันว่าสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว คอยรับฟังกันวันหน้าต่อไปว่าเวรมโหสถบัณฑิตจะบอกอะไรกับท่านเสนกโดยวิธีการประเภทไหน สำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี